มาดูเจ้าหน้าที่ลาวคอมเมนต์ หรือว่าบักลาวแดงเขามาคอมเมนต์ครับพี่น้อง เหมาะสมหรือไม่นะครับอ่าฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกท่าน สบายดีสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับพี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงวันทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องครับ หลังจากที่มีข่าวในประเทศไทยถือว่าเป็นข่าวดีเนาะอ่าสื่อไทยนำเสนอเพจไทยเพจลาวน้องๆคนลาว อ่าก็ถือว่าเป็นข่าวดี ที่ในหลวง พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ แต่ก็ไม่วายนะเจ้าหน้าที่ลาวคนนี้เนี่ยเป็นถึงเจ้าหน้าที่รัฐนะ เขาเข้ามาคอมเมนต์อ่าดูนะครับ สิอ่านเป็นภาษาลาวเนาะอันนี้มีโปรไฟล์มีหน้าตาพร้อม เขาบอกว่าฝากถามลาวให้แด่ ว่าลาวไปขายหยังคือได้เงินหลายแท้ไปซอยเหลือประชาชนอ่า จริงๆแล้วเขาก็รู้นั่นแหละครับแต่เขาก็เป็นแกล้งถาม อ่า ประมาณว่าฝากถาม ให้หน่อยว่า ไปขายอะไรมาทำไมมีเงินเยอะจังนะครับถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยคือผมจะไม่ตอบหรอกนะครับอันนี้คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ อ่าระดับก็ไม่ใช่ธรรมดานะมีหน้ามีตาในสังคมลาว อ่านี่แหละเขาเรียกว่าเกิดมาแล้วไม่เคยมี ไม่เคยมีไม่เคยเห็นสถาบันกษัตริย์ตัวเองไง ก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนควรถามอันไหนไม่ควรถามนะครับอ่า พูดถึงว่าสถาบันกษัตริย์ไทยเนี่ยนะครับรวยที่สุด ในโลกครับ อันนี้เช็คข้อมูลมา อ่าพระองค์ท่านมีธุรกิจเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า เอฟ ซี พี่น้องคนไทยก็ทราบ แต่ว่าพระองค์ท่านก็ช่วยเหลือพี่น้อง อ่าชาวไทยอย่างล่าสุดนะครับทุกคนมาดูข่าวนี้นะครับอันนี้คือเป็นข่าวที่ปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่เจอวิกฤตน้ำท่วมนะครับหรือว่าอุทกภัยนะครับ นี่ครับอ่าอันนี้นี่อันนี้นี่ก็เป็นข่าวดีครับอ่า ในหลวงอ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จอ่าสมเด็จ พระนางเจ้า อ่าพระบรมพระพระบรม อ่าราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อ่าพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ที่เสีย ผู้ที่เสียชีวิตจากอุทกภัยรายละ สองหมื่น บาท อ่าเพราะว่าจำนวนผู้ที่เสียชีวิตได้ข่าวว่าเป็นพัน นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้เร่งดำเนินการตามประเพณี พร้อมจัด ทำรายงานแจ้ง ราชเลขานุการในพระองค์เพื่อกราบบังคมทูลให้ ให้ทรงทราบต่อไป นะครับอันนี้นี่คือพระองค์ท่าน ช่วยเหลือนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคน อ่าในส่วนของหนึ่งร้อยล้านบาทนี้คือไม่รวมนะ อันนั้นคือช่วยโรงพยาบาลอันนี้เฉพาะผู้ที่เสียชีวิต เป็นพันๆคนตามข่าว พระองค์ท่านก็ช่วยเหลืออีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวไทย แต่ว่ามนุษย์ถ้ำนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับผมขึ้นรูปให้อย่างที่เห็นทุกคนอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เฟซบุ๊ก เขาก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่ครับ อ่า เฟซบุ๊ก เขานี่เขียน เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ย เฟซบุ๊ก เขาเข้าไปดูได้นะครับทุกคน อ่า นี่แหละเขาเรียกบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอ เพราะว่าถูกปลูกฝังในลักษณะนี้ พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับโดยเฉพาะพวกเจ้าหน้าที่นะครับไม่เกี่ยวกับประชาชนคนลาวนะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่จะมีความคิดในลักษณะนี้ ถ้าไม่มีตัวตนนี่ผมจะไม่นำเสนอนะอันนี้คือมีตัวตน จิตสำนึกก็ไม่มี ประเทศไทยก็ช่วยเหลือลาวมาโดยตลอดนะครับ ขนาดประชาชนคนลาวนะครับ ยังคิดได้เลยคนรุ่นใหม่อันนี้เป็นถึงข้าราชการยังคิดไม่ได้ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ก็อยากให้พี่น้องคนไทยนะครับฝากกดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาผมได้โพสต์ลงทางเพจแล้วนะ อ่าในเพจผมนี่ครับเพจผม ผมได้โพสต์ลงแล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วมีคนเอาทัวร์ไปลงก็เยอะอยู่นะนะครับ มนุษย์ถ้ำตัวนี้เนี่ยนะครับอ่าผมอยากให้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา ก็จะได้ให้นายกรัฐมนตรีลาวเห็น ผู้นำประเทศลาวเห็นว่าข้าราชการในลาวมีความคิดแบบนี้กับประเทศไทยเหรอครับ เห็นขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยตลอด ยังไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอครับแล้วไม่นึกถึงคนลาวที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยเลยเหรอ ลูกหลานที่ทำงานอยู่ในเมืองไทย พยายามนำเสนอแต่สิ่งดีๆของคนไทย หากินอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าบรรดาพนักงานรัฐในสปป.ลาวหรือว่าข้าราชการเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ มันทำให้สองประเทศเนี่ยเริ่มจะมีปัญหากับ มนุษย์ถ้ำตัวเดียวนี้แหละนะครับก็เอิ่นว่าปลาตัวหนึ่งเน่าหมดของนะครับพี่น้อง หน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับ มีหน้ามีตาทางสังคม อ่า ถ้าไม่ได้เรียนหนังสือก็จะไม่ว่านะ อ่า อันนี้คือเจตนา เขาเรียกว่าเจตนาที่จะพยายาม อ่า อยากให้เข้าไปเมืองไทยซะเหลือเกิน เอาจริงๆนะ ทุกคนจำหน้าไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นอยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับ ก็ช่วยต้อนรับเขาหน่อยนะครับ ต้อนรับเขาด้วย อ่า ด้วย ด้วยลูกอมนะครับ อ่า ลูกอมสักสองก้อนนะครับ กูว่าเรียบเรียบร้อยแล้วล่ะ ดูท่าทางนะครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่ผมเคยพูดว่ามันมนุษย์ถ้ำในลาว มนุษย์ถ้ำในลาวเนี่ยมันมีตัวตนจริง ถ้าประชาชนคนธรรมดานี่ผมจะไม่ตอบ ถ้าเป็นข้าราชการในลาวที่มีความคิดเพราะว่ามันมีผลเข้าใจไหมมันมีผลทำให้คนในประเทศลาวเนี่ย เดินตาม ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเราจะไม่ตอบ เราจะไม่พูดถึง อ่า เพราะว่านี่คือเป็นตัวอย่าง แทนที่ว่าจะวางตัวเป็นกลาง น่าจะรู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับ พี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ